สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแกะซองนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับกล่อง Booster Tin นะครับ นี่เป็น Sharp ทู นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับทำออกมาทั้งหมด สี่ แบบนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ สอง นะ ก็เป็นของซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็กล่องนี้นะครับจะการันตีนะครับการ์ดสองใบนะครับที่เป็น Limited Edition นะครับ โดยกล่องนี้นะครับก็จะได้นะครับ อ่าเรอัลของ เอซีมิลานแล้วก็ซินาดีซีดานะครับ เป็นการ limited นะ การันตีนะ ก็มีทั้งหมด อ่า สี่แบบก็มี limited แปดใบนะครับ ก็ไปตามหากันได้นะครับ อีกใบที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นในส่วนของโรนัลดินโญ่นะสำหรับผมนะ ก็กล่องนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ก็ยังหาซื้อกันได้อยู่นะครับ กล่องนี้นะครับก็จะมีลุ้นนะครับการ์ด shield นะครับ การ์ดอ่า Black Edge นะครับ การ์ด Energy นะครับ แล้วก็ลุ้นลายเซ็นด้วยนะ นี่ มีแอบได้ลุ้นลายเซ็นนะใบนะกล่องนี้นะ แล้วก็ พิเศษก็จะเป็นอ่าการ์ดเขาเรียกอะไร Centurion นะ ก็เป็นเหมือนอ่าเป็นการ์ดที่ระลึกนะ มันจะเหมือนเป็นเข็มกลัดนะ แต่ผมไม่เคยเห็นของจริงนะ เคยเห็นแต่เขาเปิดได้กัน นะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ก็นี่ที่กล่องจะระบุนะครับ สี่สิบสอง การ์ดนะครับ บวกสอง Exclusive นะครับสอง Exclusive ก็คือ สอง ใบนี้นะ อ่า โอเค เพื่อไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะ คือการ์ด Match Attax เนี่ยของแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย เขาก็จะพยายามใส่ลูกเล่นขึ้นมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ ก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆ นี่ บางคนเก็บกล่องเลยนะ กล่องกล่องเขาสวยนะ นี่ Booster Tin ซีซั่นสองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสี่ แกะแล้วนะครับ นี่ พอแกะมานะ ข้างในก็จะเป็นซองเดียวเลยนะ โดดๆเลยนะ ไม่มีอะไรต่อแล้ว นี่ซองเดียวอย่างนี้เลย นี่ ครับเดี๋ยวเราเปิดจากด้านหน้าไป โอ้ แกะไม่ยากนะ โอเคครับ อ่า ใบแรกนะครับ Limited Edition นะครับ Zinedine Zidane นะ สวยนะ นี่ เดี๋ยวเรามาดู detail ตอนหลังนะ นี่นะครับ ใบที่สองนะครับ เป็น Real นะครับ นี่เป็น Limited Edition นะ วิงวิงสวยนะ เริ่มนะครับ ส่วนชุดนี้ก็น่าจะเป็นชุดสี่สิบสองใบละนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ใบที่หนึ่ง ไปเร็วๆเลยนะ นี่ ชึบ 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 โอ้ มาเน่ เอริกาเซีย โรดิโก โรเบอร์สัน นะครับ กานาโช นี่ ใบนี้สวยนะ วารานนะ มุลเลอร์ ยังเล่นอยู่ อ่า โลโก้นะครับ มือดีนะครับ ได้ลิเวอร์พูลนะ ผมใช้ลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะ อันนี้ถือว่ามือดีเลยนะ อันนี้เป็น อ่า การ์ดกึ่ง เขาเรียกอะไร การ์ดฟอยล์ไหม เพราะว่าถ้าเป็นการ์ดธรรมดามันจะไม่สะท้อนแสงนะ แต่นี้เห็นไหม ของมาร์ติเนส ผมเห็นไหม มันจะมีวิบวับวิบวับอยู่ด้านข้างนะครับ อ่า โลโก้เวสต์แฮมนะครับ Battle ได้โรดี้นะครับ Finisher ได้เรวันดอฟสกี้นะครับ นี่ โอ้ Guardian ได้พ่อหมีนะ อ้าว ผมได้แบ็กเอติดมานะครับ เป็นเนมานะครับ กล่องนี้คุ้มแล้วนะครับ นี่ เป็นชุดของ เป เอส เช นะครับ ใบคริสตัลนะครับ เป็นรูเบนดีอาร์นะครับ ใครสะสมทักมาได้นะ ผมไม่ได้เก็บนะใบนี้ โอ้โห ใบคริสตัลนะครับ ใบต่อไปเป็น เดอะหมุนนะครับ แอนโทนีนะครับ ต้องรีบปล่อยครับใบนี้ ไม่รู้อนาคตเขาจะไปหรือจะดับ <laughs> ใบต่อมานะครับ Next Gen นะ จาคอบรัมซี่นะครับ โอ้ เควินเดอะบอยนะครับ ลายเซ็นเป็นปริ้นนะ ไม่ใช่ลายเซ็นจริงนะ ต่อมานะครับ ยาย่าตูเร่นะครับ คิวฮีโร่นะครับ และใบสุดท้ายนะครับ มาโครอยนะครับ ตำนานดอร์ทมุนด์นะครับ ฤดูกาลนี้น่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขาแล้วนะครับ ก็ใครมีก็หาเก็บไว้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สามใบนะครับ เน้นๆของเราเลยนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ ก็จะเป็นสอง Exclusive ใบแรกนะครับ สอง Exclusive ใบแรกเนี่ยก็จะเป็น อ่า Layout ของ เอ ซี มิลานนะ แล้วก็ ซินาดีซีดานนะครับ ส่วน Black Age ที่ผมได้ในกล่องนี้นะครับ เป็นเนมานะครับ นี่ ไมคิเลตนะครับ สามใบนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ